ยังไม่รู้เลยชื่อเกมชื่ออะไร ครับชื่อเกมชื่อ Spooky House of Jump Scare อ๋อ เข้าเกมกันนะ New game แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
Hello, I am Spooky.
สวัสดีฉัน คุกกี้
And this is my home. Can you, humble player, make it through 1,000 rooms?
ตัวแบบ
Can you find what lies at the end? Or is there even an end? Because I don't really know. Anyway, just go.
Frame rate นี่ตกครับ ช่างมันนะครับ frame rate ตกไม่เป็นไร พอได้ถึง10ห้องพอได้ป่ะ20ห้อง20ห้องพอนะ เกียรอัดยาวโปรเจกต์ก็มีอีกนะ เยี่ยมไปแล้วครับ6ห้องนะ ไป 8ครับ จะครึ่งทางแล้ว ห้อง6ครับ10ทางครับ บอกแล้วนะ20ห้องพอ เดี๋ยวทำเป็น part ดีกว่าให้ถึง50ต้องทีละ10ทีละ10 5 part โอเคนะ ห้องเรียนเลยไง ครับ จะกระตุกบ้างขออภัยนะ15ผมว่าผมเล่น มันต้อง save ดิต้อง save ห้อง50เอาไม่ได้นะสิต้อง part เดียวครับ ขอ part เดียวนะพอ ออกไปจริงๆนะไม่ได้ เก้าแล้วครับ ก่อนจากลายังมีก่อน เอาละครับก็จบละ20 ห้องพอดีนะถ้าใครชอบก็กดไลค์นะชอบมากๆกด subscribe บ๊ายบายเจอกัน โปรเจกต์หน้าว่าผมจะเล่นเกมอะไรบาย